สนับสนุนโดย All New Suzuki Fronx The Iconic Drive
All New Suzuki Fronx.
สวัสดีครับทาง JK Jackie Channel นะครับ อัปเดตความคืบหน้าก่อนสุดสัปดาห์นี้ แน่นอนครับนักฟุตบอลกลับมา ร่วมทีมแล้วสำหรับพวกที่รับใช้ทีมชาติ บางคนเล่น สอง แมตช์หนึ่งร้อยแปดสิบนาที บางคนเล่นหนึ่งร้อยห้าสิบนาที บางคนเล่นไม่ถึงเกม บางคนถอนนะครับ ก็เดี๋ยวต้องดูว่า อาพอกลับมาแล้วเนี่ยจะมีผลกระทบมากน้อยขนาดไหนหลังจากช่วง FIFA Day นะครับ ประเด็นที่จะพูดวันนี้แน่นอน เออที่เป็นข่าวอยู่ สาม ทีมหลักๆนะครับ ตอนนี้ที่เขาเปิดเผยข่าวออกมาได้ไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลเองนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ตัวลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่ง สอง ทีมนี้ก็มีเกม ในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สี่ทุ่มครึ่งนะครับศึกแดงเดือด ซึ่งลิเวอร์พูลเป็นเจ้าบ้านก่อนนะครับแต่ก่อนที่จะว่าตรงนั้นเนี่ย ข่าวที่ออกมาล่าสุดหลังจากฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก จบลงในโซนเอเชียนะครับ ตอนนี้ได้อีก สอง ทีมไปฟุตบอลโลกก็คือทางด้านซาอุดิอาระเบียนะครับ แน่นอน ขณะที่อินโดนีเซีย ตกรอบก็เลยทำให้แพทริกไคลเวิร์ต โค้ช ตำนานศูนย์หน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์ แจ็คส์บาร์เซโลนารวมทั้งเคยเล่นให้กับนิวคาสเซิลเนี่ยก็ตัดสินใจแยกทางนะครับเรียบร้อยแล้ว ก็ อินโดนีเซียก็ต้องหาโค้ชใหม่มาทำหน้าที่แทนโอ มาเฉพาะกิจจริงๆนะครับสำหรับทีมลูกครึ่งลูกเสี้ยวของอีเหนาอินโดนีเซีย ประเด็นแรกที่จะพูดนะครับเป็นเรื่องของอาร์เซนอลซึ่งมิเกลอาร์เตต้าได้ออกมาเปิดเผยรายละเอียดหลายอย่างนะครับแต่ว่าจะก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยก็ฝาก partner ช่อง JK Jackie นะครับสั่งซื้อกันเยอะนะครับ สำหรับตัวช่วยที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับมีชุดโปรโมชั่นจาก Dip ซี บี ดี ครับชุดเริ่มต้นแคปซูลหนึ่งกระปุก gummy สามซองราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทชุดเริ่มต้น oil หนึ่งขวดบวก gummy สามซอง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ นี่ อันนี้แคปซูลนะครับอันนี้ oil อันนี้ gummy ข้างหน้านะครับคุณผู้ชม ไลน์แอดดิฟ Jackie สั่งซื้อกันได้ครับหลายท่านหลายท่านเป็นสมาชิกแล้วแต่ว่ายังไม่ได้สั่งซื้อก็ รีบๆเลยนะครับคุณผู้ชมมีชุดโปรโมชั่นให้คุณผู้ชมได้ ซื้อไปรับประทานเพื่อเป็นตัวช่วยทั้งกลางวันและกลางคืน เริ่มกันที่อาร์เซนอลคือมีข่าวจากมิเกลอาร์เตต้า ก็เรื่องของนักเตะ ที่ได้รับบาดเจ็บแต่ว่าไม่ได้หนักหนาอะไรคนที่บาดเจ็บอย่างมาร์ตินโอเดการ์ดทราบอยู่แล้วอันนี้พักนานใช่ไหมครับมาดูเก้อีกคนหนึ่งพักนานแต่ว่า กองหลังทีมชาติเอกวาดอร์ที่เป็นนักเตะชุดแชมป์ไร้พ่ายของเลเวอร์คูเซ่นก็คือทางด้านเบียโรอินคาปิเย่ เซนเตอร์นะครับเล่นอยู่ทางฝั่งซ้าย เ, เจ็บที่ เขาเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกกับอาร์เซนอลและนัดเจอบิลเบาถ้าจำกันได้ เจ็บโคนขาหนีบแล้วก็ผ่าตัดนะครับ จริงๆเขาผ่าตัดในช่วงช่วงซัมเมอร์แต่อาการก็เหมือนถึงว่าไม่ได้แย่อยู่แล้ว ก็มีโอกาสกลับมาเล่นได้ แต่ว่ามันก็เจอปัญหาอะไรแบบกวนใจเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยก็เลยพักไปแต่ว่าตอนนี้กลับมาซ้อมได้แล้ว นะครับอาร์เซนอลจะไปเยือนฟูแล่มในวันเสาร์นะครับวันเสาร์ ชิงจังหวะก่อนก็คือถ้าชนะก็นำลิเวอร์พูลสี่คะแนนนะแต่ว่าฮินกาปิเย่ก็อาจจะเป็นเอ่อเรียกว่าเสริมศักยภาพของอาร์เซนอลอาจจะมีชื่อสำรองนะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจอาร์เตต้าบอกว่า ทุกครั้งที่นักเตะของเขาไปรับใช้ทีมชาติ ถ้าผลงานดี เขาบอกนั่นคือสิ่งที่ดีมาก เขาเรียกว่า timing จังหวะจะโคนหรือว่า rhythmic ของ นักเตะโมเมนตัมเหล่านี้มันจะคงมาเพราะมันก็เล่นเกมกับทีมชาติแล้วก็ต่อเนื่องด้วยสโมสร อย่างเมริโน่เนี่ยเขาบอกว่าวันที่ครั้งที่แล้วนะครับ FIFA Day นี่แฮตทริกให้ทีมชาติสเปนพอกลับมาค่อยเล่นตัวจริงทำผลงานได้ดีนี่ล่าสุด เอาอีกแล้วครับมิเกลเมริโน่สเปนชนะบัลแกเรีย สี่ศูนย์ นี่ยิงไปสองลูกเลยเอ๊ะตกลงนี่เป็นศูนย์หน้าหรือเปล่า <laughs> นะเออนี่คือประโยชน์ที่จะได้รับเขาบอกเนี่ยถ้านักเตะเล่นไม่ได้รับอาการบาดเจ็บอะไรกลับมาแล้วโชว์ฟอร์มได้ดีกับทีมชาติเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก เอ่อมีหลายคนกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ก็ยิงให้บราซิลแต่ก็แพ้ญี่ปุ่นใช่ไหม เลโนทอสซายิงให้เบลเยียมเอเซ่ยิงให้กับอังกฤษนะในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเอเซ่ก็ไปฟุตบอลโลกกับอังกฤษแล้วทำไมเจ็บมาอะไรเนี่ยผมว่ามีชื่อติด ไปเล่นฟุตบอลโลกกับทีมชาติอังกฤษชุดโทมัสทูเคิลอย่างแน่นอน แล้วก็ ตอนนี้ก็แค่เช็คเรื่องของสภาพร่างกายเท่านั้นเองแต่สิ่งหนึ่งที่อาร์เตต้าบอก ถ้าเล่นทีมชาติดีเขาเชื่อและมั่นใจว่ากับสโมสรจะต้องดีนะเขาไม่ได้คิดว่ามันเป็นผลกระทบกับว่า FIFA Day ทำให้ล้าทำให้อะไรเขาบอก ช่วงแบบเนี้ยมันเป็นช่วงที่ดี ที่นักเตะได้ต่อเนื่องมันเหมือนก็มี pre-season ไม่ใช่ pre-season มีเกมให้เล่นเพิ่มนั่นแหละนะครับ มาที่เรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนิดนึงครับ The Times ได้ทำตัวเลขออกมาซึ่งผมก็เห็นด้วยนะคือคืออย่างที่ผมบอกว่าผมเข้าใจแหละว่าแฟนแมนยู ก็รู้สึกอาจจะยัง ไม่ได้ happy กับผลงานการคุมทีมของรูเบน อโมริมสักเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ พูดตรงๆว่า อาจจะให้เวลาก็จริงแต่ก็ยังรู้สึก ไม่ค่อยดีแต่ว่าตัวเลขเนี่ยมันฟ้องแล้วผมดูวิธีวิธีการเล่นของแมนยูเนี่ยผมว่ามันมีมีอะไรที่บอกเป็นรูปแบบที่มัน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 ดีขึ้นกว่าปีที่แล้วนะ รูปแบบวิธีการเล่นทั้งรุกและรับแต่ว่า ประสิทธิภาพเนี่ย มันมันยังไม่ได้อันนี้ชัดแมนยูเนี่ยยิงไปเก้าก็ถือว่ายิงน้อยละกันเสียไปสิบเอ็ดนะครับทั้งเกมรับและเกมรุกแต่สิ่งหนึ่งที่ น่าสนใจก็คือนะครับมันมีตัวเลขออกมาในยุคของ อโมริมเทียบกับเทนฮากอโมริมดีขึ้นนะ ดูนะครับคุณผู้ชม ให้ดูตัวเลขที่ผมนำมาประกอบการพูดคุยนะจาก The Times ช็อตเนี่ยคือโดนก็คือยิงเขานะครับยิงเขาเนี่ย เฉลี่ยนะ สิบสี่จุดศูนย์หก โอเคเทนฮากดีกว่าเพราะเพราะเขาคุมทีมนานกว่า สิบห้า แต่ ตัวเลขที่ โดนยิงนะครับ เฉพาะพรีเมียร์ลีกนะโดนคู่แข่งบุกมายิงเนี่ยต่อต่อเกมเนี่ยอโมริมเนี่ยลดตัวเลขลงเหลือ สิบจุดสี่หนึ่ง ขณะที่เทนฮากเนี่ยเกือบ สิบห้า สิบสี่ เกินครึ่งอ่ะ ก็คือโดนยิงนัดละสิบสี่อ่ะ เฉลี่ยนะโอเคแหละมันก็เข้าใจได้ว่าเขาคุมทีมมากกว่าแต่ก็ตามนี่มันเป็นตัวเลขที่สะท้อนเห็นว่ามันมีทิศทางที่ดีขึ้นเมื่อเทียบกับรูปแบบการเล่นเพียงแต่ว่า ถ้าเราเจาะไปที่เกมรับ นะครับ แน่นอน แมนยูโดนคู่แข่งยิง ไม่ได้เยอะ มากกว่าในยุคของเทนฮากก็แล้วแต่แต่ว่า มันยังมีความผิดพลาดที่นำไปสู่การเสียประตู อ่ะอ่ะอันนั้นข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งนะครับสิบเอ็ดลูกเนี่ยมันมีอยู่ไม่นับจุดโทษนะมีแปดลูก เอ่อที่โดนสามในแปดเนี่ยโดนลูกสวนกลับอ่าอันนี้เป็นจุดที่เจอบอล direct บอลสวนกลับ อ่าก็มีลูก set piece ลูกทุ่มอ่าอ่าอ่าลูกเตะมุมขอไปครับลูกเตะมุมของคู่แข่งอาจจะเสียอาร์เซนอลในลูกเตะมุมเพราะนั้นเนี่ยก็เท่ากับว่าจริงๆแมนยูลูก open play เนี่ยก็เจาะพวกเขาไม่ง่ายอ่าใช้คำนี้ดีกว่าแต่โอเคแหละพวกเขาก็เสียประตู จากความผิดพลาดส่วนบุคคลอ่าหลายลูกเหมือนกันนะในในสิบเอ็ดลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่มัน มันดูดีจริงแต่ว่าประสิทธิภาพยังไม่ดีเช่นเดียวกับเกมรุกครับก็ยิงไปได้แค่เก้าลูกนะแต่ว่าการ end product แดนสาม ตัวเลขดีขึ้นแต่ประสิทธิภาพยังไม่มาอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ต้องปรับและจุดหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นคือ ball winner ตรงกลางเนี่ยผมไม่ได้มองว่าคนน้อยกว่านะเพราะจริงๆถ้ากลางสองคนเนี่ยเวลาเล่นเกมรับเนี่ย วิงแบ็กก็ต้องบีบมาช่วยอยู่แล้วโดยธรรมชาตินะครับหรือว่าเซนเตอร์ทั้งสองฝั่งก็ ก็ขึ้นมาขยับมาช่วยอันนี้มันใช่อยู่แล้วแต่ว่า ball winner หมายถึงหมายถึงว่า แย่งบอลแล้วอะ แย่งบอลสองเขาแล้วหรือบูบูกันตัวตัวเนี่ย มิดฟิลด์ของแมนยูหรือว่าผู้เล่นของแมนยูเนี่ยยัง เป็นรองคู่แข่งอันนี้แย่งบอลพูดง่ายว่าแย่งบอลยังสู้เขาไม่ได้พอแย่งบอลสู้เขาไม่ได้มันเกิดอะไรขึ้นมันก็ทำให้บอลเป็นของคู่แข่งไงเอออันนี้เป็นจุดหนึ่งที่จะต้องปรับอันนี้ผมเห็นว่าเห็นชัดสุดแล้ว เป็นสิ่งที่ที่มันเกิดขึ้นอ่ะแล้วก็ต้องรอดูต่อไปส่วนข่าวที่อโมริมบอกว่าสี่นักเตะนะครับมี มาตูสคุนย่านี่บราซิลอามัดดิยาโล กาเซมิโลรวมทั้งบรูโน่แฟร์นันด์สี่คนนี้ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาไม่ต้องซ้อมพักไปเลย แน่นอนมันต้องต้องกลับมาเดินทางกลับแต่ว่าไม่ต้องซ้อมกับกับทีมจะเริ่มซ้อมก็คือวันศุกร์ นะครับ วันเสาร์ซ้อมเบาวันอาทิตย์แข่งนะวันศุกร์อาจจะทำความเข้าใจกันดูว่าเป็นไงบ้างที่เจอกับลิเวอร์พูลอ่ะนี่ก็เป็นฝั่งแมนยูส่วนฝั่งลิเวอร์พูลนะครับ เอ่อ ตัวเจ็บ อ่ะแน่ๆเนี่ยรู้อยู่แล้วว่ามีอลิซงเบเกอร์ โกนาเต้อ่า ทีมชาติฝรั่งเศสถอนตัวนะ เออเจ็บต้นขา ต้องใช้คำว่า doubt หรือว่า รอลุ้นเลยนะ ห้าสิบ ห้าสิบ โอกาสลงและไม่ลงเนี่ยมีเท่าๆกัน นะครับสำหรับโกนาเต้ จะเสี่ยงไปในทางที่อาจจะไม่ได้ลงก็ต้องรอดูนะครับรอดูว่าโกนาเต้จะพร้อมหรือไม่นะครับ เออแต่ผมดูแล้วไม่น่านะก็บอกไม่น่านะ อืมไม่น่าอ่ะแต่ก็ลุ้นกันละกันส่วนกราเฟนแบก เอ่อวันที่ชนะฟินแลนด์ สี่ศูนย์ เนี่ย เล่นไปแค่ สี่สิบห้า นาที โรนัลด์คูมันบอกว่าเจ็บที่ hamstring นะครับก็คือกล้ามเนื้อขาด้านหลังขานะครับ ก็เลยถอนไม่ได้ถอนคือ ก็เล่นแค่นั้นพอ สี่สิบห้า นาที นะแต่ว่าก็คงจะไม่น่ามีปัญหาอะไรนะกราเฟนแบกเอนโดไม่ได้เล่นในทีมชาติญี่ปุ่นแต่เอนโดไม่ใช่ตัวจริงนะครับนี่ก็เป็นหลักๆของทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับพรุ่งนี้มีความคืบหน้าแน่นอนนะครับในเรื่องของฟุตบอลที่จะแข่งขันในช่วงสุดสัปดาห์นะครับ อาอาร์เซนอลจ่าฝูงต้องไปเยือนฟูแล่มแล้วก็มีคู่อื่นๆนะครับส่วนวันอาทิตย์เกิดค่อยว่ากันนะครับวันนี้ ฝากดิฟ ซี บี ดี ไปด้วยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ฝากรายการ รายการทางอมรินทร์ทีวีนะครับคืนนี้สองทุ่ม ได้เวลาสุมหัวเจาะลึกแบบ Head Three Head ก็มีน้องแตงโมพงษ์พิสุทธิ์ถือบอลนะครับเจ๊ดำแล้วก็ผมแล้วก็เป็นแขกรับเชิญที่อมรินทร์ทีวีนะครับ เป็น เอ เอ็ม Sport สามสิบสี่ รายการเขานะครับสองทุ่มฝากดูกันด้วย อ่านะครับลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
All New Suzuki Fronx.